สวัสดีครับ ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชม วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องกัญชาธิปไตยในประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะนี้เรื่องกัญชาเป็นเรื่องวาระทางสังคมและทางการเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา มีการรณรงค์เรียกร้องจากอเมริกันชนให้ทางการยกเลิกกัญชาเป็นยาเสพติด ให้อนุญาตมีการปลูกสูบและก็จำหน่ายโดยเสรี ในวันเลือกตั้งประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า ของประเทศสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งผ่านมานั้น นอกจากชาวอเมริกันทั่วประเทศจะได้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือก ผู้แทนในระดับประเทศและผู้แทนในท้องถิ่น แล้วยังมีการออกเสียงในสี่รัฐใหญ่เพื่อขอเสียงโหวตว่าควรที่จะยกเลิกกัญชาจากการเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เพื่อให้มีการปลูกกัญชา สูบกัญชาและจำหน่ายกัญชาได้อย่างเสรีในสี่รัฐ ซึ่งผลปรากฏว่ามติของประชาชนในสี่รัฐนั้นได้ลงเสียงอย่างท่วมท้นให้ปลดกัญชา ยกเลิกกัญชาเป็นสิ่งกฎหมาย และให้มีการปลูกและสูบจำหน่ายกัญชาอย่างเสรีได้ สี่รัฐที่มีมติโหวตออกมาว่าให้กัญชาเป็นสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไป ก็คือรัฐแคลิฟอร์เนีย เนวาดา แมสซาชูเซตส์ และก็รัฐเมน แต่ก่อนหน้านี้มีสี่รัฐที่อนุญาตให้มีการเสพกัญชาได้อย่างเสรี ก็คือรัฐโคโลราโด วอชิงตัน โอเรกอน และรัฐ阿拉สกา นอกจากนี้ในสหรัฐอเมริกายังมีอีก ยี่สิบเก้า รัฐที่เปิดให้มีการใช้กัญชาในทางการแพทย์ได้ และขณะนี้ ยี่สิบเก้า รัฐดังกล่าวก็จ่อว่าจะขอเปิดใช้กัญชาอย่างเสรีทั้งเสพทั้งปลูกและทั้งจำหน่าย กระแสการเรียกร้องให้ปลดกัญชาออกจากสิ่งที่เป็นยาเสพติดผิดกฎหมายนั้นเป็นกระแสไปทั้งโลก นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วยุโรปก็มีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้หลายประเทศ และเอเชียก็กำลังจะมีการรณรงค์ที่จะให้กัญชาเป็นสิ่งที่เปิด สูบและค้าได้อย่างเสรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยมีการพูดถึงเรื่องให้ปลดกัญชาออกจากรายชื่อยาเสพติดในประเภทที่ห้ามานานหลายปีแล้ว นั่นก็คือเริ่มมาตั้งแต่ปีพศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า พลเอกธรรมรัตน์อิสรางกูล ณ อยุธยาที่มีตำแหน่งทางการเมืองในสมัยยุคของรัฐบาลทักษิณได้มีการริเริ่มที่จะมีการปลดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด มีการพูดและสัมมนากันหลายครั้งแต่เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป และในทุกรัฐบาลที่ผ่านมาก็พยายามที่จะสานต่อนโยบายในการปลดกัญชาออกจากยาเสพติดผิดกฎหมายแต่ก็ยังเป็นแค่อยู่ในช่วงการเสวนากันเท่านั้นล่าสุดได้มีการพูดคุยกันอย่างจริงจังเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้ว่ากัญชาถ้าหากมีการปลดกัญชาออกจากยาเสพติดพร้อมกับใบกระท่อมนั้นจะมีผลดีมากกว่าผลเสียเพราะว่าคนสูบกัญชาไม่เคยพบสถิติว่าทำความผิดประกอบอาชญากรรมเหมือนอย่างเช่นยาบ้าหรือยาเสพติดประเภทรุนแรงอย่างอื่นและถ้าหากมีการเปิดให้มีการปลูกและจำหน่ายกัญชาได้อย่างเสรีก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้รัฐบาลสามารถเก็บภาษีจากกัญชาได้ปีละไม่น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินั่นก็คือกัญชาจะเป็นสินค้าส่งออกที่เข้ามาแทนพืชผลอื่นๆได้และจะเป็นที่ตัวที่ทำเงินหลายแสนล้านเข้าประเทศอย่างแน่นอน หลังจากที่มีการพูดคุยเสวนากันครั้งนั้น ก็มีข่าวปรากฏไปทางสื่อมวลชนและเป็นข่าวที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนั่นก็คือมีข่าวว่า รัฐบาลนี้ได้อนุญาตให้มีการปลูกกัญชาอย่างเสรีครัวเรือนละหกต้นแต่ความเป็นจริงแล้วยังไม่มีการเคลื่อนไหวและไม่มีกฎหมายออกมารองรับหรือมีการปลดกัญชาออกจากยาเสพติดแต่อย่างใดถ้าขืนใครปลูกไม่ว่าจะต้นเดียวหรือหกต้นก็จะเจอโทษอาจจะเจอคุกได้โดยง่าย สำหรับอเมริกาที่มีความพยายามในการเดินแนวทางยกเลิกกัญชาเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายก็มองว่าอเมริกาน่าจะวางไว้ว่าในอนาคตอเมริกาจะเป็นผู้ที่ปลูกกัญชาและจำหน่ายกัญชารายใหญ่ของโลกและเป็นเรื่องน่าเศร้ามากที่ขณะนี้ทราบมาว่ากัญชาพันธุ์ดีของไทยหลายพันธุ์ได้ถูกคนอเมริกันนำไปจด เป็นสิทธิบัตรของคนอเมริกันไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงนิสัยและสันดานของคนอเมริกันอีกด้านหนึ่ง ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One วันนี้ผมและทีมงานลากันไปก่อน สวัสดีครับ